มีผู้ถามว่าจะสงบไหม ตราบใดที่ทะเลมันมีคลื่นมีฟองมี กระแส แรงอยู่คลื่นมันไม่นิ่งไม่สงบ โลกใบนี้มันจะไม่สงบ เพราะมันมีความเป็นธรรมชาติของมันอยู่ อย่างนี้คือคำตอบที่ตอบสุดท้ายว่า ไม่มีทางที่มันจะสงบนิ่ง เพราะความจริงมันเป็นธรรมชาติ ย้ำตรงนี้ไว้ เราจะอยู่อย่างมีความสุข ตรงที่เราเข้าใจ การอยู่ร่วมกัน การอยู่ร่วมกันนั้น หลักที่บอกว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับเพื่อนกับมิตรต้องระวังคำพูดคำจา ตรงนี้เป็นเรื่องจำเป็น ต้องคิดตลอดเวลา ก่อนที่เราจะพูดอะไรไป บางทีเราพูดไปนั้นมันกระทบคนอื่น แล้วคนอื่นก็ไม่สบายใจ เราจงระวังคำพูดของเราเองให้มาก ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรี ชั่วดีก็อยู่ที่ปาก ส่งคนไปรบเป็นกองพลกองพัน แต่ถ้าส่งคนไปเจรจากัน ไปได้กี่มากี่มาน้อยก็สงบศึกได้ ฉะนั้นสังคมเป็นคนหมู่มาก แต่เป็นเลิศก็อยู่ที่ปาก จะเสียหายก็อยู่ที่ปาก ต้องระวังปากของเราให้มาก สิ่งที่ดีงามต้องนำเสนอ ดีงามไม่มีประโยชน์ก็อย่าไปนำเสนอ มันดีมันงามแต่ไม่มีประโยชน์ก็อย่าไปเสนอ เรื่องดีต้องมีประโยชน์ค่อยพูดค่อยจา เรื่องจริงไม่จำเป็นต้องนำเสนอ ไม่จำเป็นต้องนำเสนอเสมอไป บางทีเราก็ต้องบอกว่าจริงบางอย่างพูดไม่ได้เลย ยิ่งผิดเวลา ยิ่งผิดสถานที่พูดไม่ได้เลยทั้งที่เรื่องจริงนั่นแหละ เพราะคนที่พูดจริงนั้นเป็นคนที่จะต้องตาย เพราะผิดกาลเทศะ ผิดสถานที่ผิดบุคคล ผิดชุมชน ต้องระวังเรื่องจริงเรื่องสัตย์ ถ้าแม้ ไม่ถูกกาลเทศะ เราอย่าได้พูดได้จา ความเป็นมงคลของเราจะเกิดขึ้น ชีวิตนั้น เราเลือกทางเดินของตัวเองได้ เพราะเรามีสิทธิ์เท่าๆกัน มันอยู่ที่เราระวังสักนิด ระวังสักหน่อย ก่อนที่เราจะพูดจาอะไร ก่อนที่เราจะนำเสนอความคิดความอ่านใดๆ ขอให้เราตั้งใจไว้ ว่าจะต้องระวัง แต่ก็ไม่ถึงระแวงให้เพียงระวัง เพราะเราจะได้มีแผลเป็นน้อยที่สุด หรือมีความบกพร่องน้อยที่สุด มนุษย์อย่างเขาเราก็เหมือนกัน ใครก็เหมือนกัน ถ้าอย่างนี้ ก็ดูโอกาสดูจังหวะดูความเหมาะสม ดูบุคคลและดูชุมชนให้ดี จะมีคำว่าสมบัติผู้ดี บางทีไม่มีสมบัติผู้ดีเลย สมบัติผู้ดีนั้น รู้จักสถานที่รู้จักเวลา รู้จักชุมชนรู้จักบุคคล รู้จักเราตัวเราเองดีว่าเป็นใครมาจากไหน พึงรู้แก่ใจเจ้าของเอง ว่าเราคือเราเขาก็คือเขา เขากับเรามีส่วนต่างกันอยู่ เขากับหูก็อยู่ส่วนต่างกันอยู่ นี่คือความจริงต้องอยู่ในสังคม เชื่อว่าท่านที่มาวันนี้ คงมีลักษณะ ไม่เป็นแตกต่างอะไรนะ จุดมุ่งหวังก็รักดีมุ่งดีปรารถนาดีต่อตนและคนที่เรารักนับถือ การกระทำนั้นเป็นสิ่งต้องได้รับการกลั่นกรอง ได้รับการทบทวน ค่อยนำเสนอ ค่อยแสดงออก จะบอกลักษณะแห่งความดีงามของเราแต่ละคน ขอให้ทุกท่านที่มา จงมีคำว่าโชคดี ปีเก่าก็จะไปปีใหม่ก็จะมา ความโชคดีนั้นบนพื้นฐาน มีหลักการไว้ หนึ่ง เราจงเป็นผู้ให้ ให้โอกาสให้อภัยให้กำลังใจให้ข้อคิด สองการพูดการจา ถ้าไม่เป็นเรื่องจริงมีประโยชน์ก็อย่าไปพูดสามอะไรที่เป็นประโยชน์ส่วนใหญ่ ขอให้เป็นร่วมแรงร่วมใจกัน ทำเพื่อส่วนรวมพระพุทธเจ้ามีพุทธประสงค์ไว้ ว่าหนึ่งเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ สองเกื้อกูลกันสามให้ความสุขเกิดขึ้นในสังคมพวกเราโดยพวกเรา และสุดท้ายเราก็ต้องรู้ความหมาย คำว่าเอื้อเฟื้อมีน้ำใจ เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการอยู่ในสังคม สังคมนั้นต้องคำว่าต้องการคำว่ามีน้ำใจ อย่าแล้งน้ำใจอะไรเล็กๆน้อยๆถ้ามีโอกาสก็หยิบยื่นให้ สังคมก็จะมีความสุขการอยู่ของพวกเราก็จะมีความสุขก็ฝากไว้ ในหลักที่พระเจ้าเน้นเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ เพื่อการเกื้อกูลกันเพื่อความสุขร่วมกันดังพวกท่านมาวันนี้ก็หวังเพื่อความสุขร่วมกัน ใครได้ฟังใครได้ดูใครได้อยู่ใกล้ใครได้รับรู้ใครได้สัมผัสให้เราบุคคลเหล่านั้นยอมรับนับถือและเชื่อถือในความดีงามของท่านทั้งหลาย ที่มาประกอบการนี้ ด้วยอำนาจพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพอำนาจบุญกุศลความดีงามทั้งหลายทั้งปวงที่เราเราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาร่วมกันทุกภพทุกชาติทุกอสงไขยจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีขอจงประมวลมาเป็นบุญกุศลเป็นบุญญาบารมีส่งผลให้คณะสงฆ์และญาติโยมทุกท่านทุกคน ได้สมประสงค์ดังที่ตั้งใจแห่งตนของตน จงทุกประการทุกท่านด้วยเทอญสาธุ ต่อไปท่านรับพรตรวจน้ำ